ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสู่ BasSenpai อีกแล้วนะครับกับ Fate Series ที่ผมจะมาทำประวัติตัวละครในเกม Fate Grand Order แล้วก็ Fate Series ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมกับตัวละครครั้งนี้นะครับมีคนขอเข้ามาเยอะมากแล้วก็ในหลายคลิปมากๆเลยนะครับผมกับตัวละครตัวนี้เลยกับคลาส Assassin ราชินีแห่งพิษเซมิรามิส
毒殺者の接吻に礼を言ったのはお前くらいだ。私が呼んでも振り返らなかったのはお前だけだったんだ。
ก็ต้องว่าเซมิรามิสเนี่ยเป็นตัวละครขวัญใจชาว Fate Apocrypha หลายคนเลยนะครับผมจากความที่เป็นคลาส Assassin เนาะแต่มีความเก่งกาจเป็นอย่างมากแล้วก็รูปร่างที่สวยแล้วก็เช้งกระเดะมากๆเลยนะครับผม แล้วมาฟังประวัติของเซมิรามิสเป็นพร้อมกันเลย เซมิรามิสเป็นราชินีแห่งแอสซีเรีย ผู้ซึ่งเกิดมาจากเทพีเงือกแห่งชาวซีเรียนามว่าเดอเคโตนะครับและมนุษย์ชายคนหนึ่งนะครับ เธอถูกทิ้งไว้ที่ริมแม่น้ำโดยแม่ผู้เป็นที่รักของเธอ เธอถูกโอบไปด้วยปีกอันแสนอบอุ่นของนกพิราบ ต่อมาเนี่ยเซมิรามิสเนี่ยก็ถูกพบโดยชายเลี้ยงแกะนามว่าซิมมัส และเซมิรามิสเนี่ยได้รับการศึกษาจนเธอได้แต่งงานกับออนเนส ผู้ซึ่งนะครับเป็นแม่ทัพเก่า แต่เธอนะครับก็ถูกชิงตัวไปด้วยฝีมือของกษัตริย์แห่งซีเรียไนนัสนั่นเอง ผู้ซึ่งนะครับตกหลุมรักใบหน้าที่สวยงามของเซมิรามิส ด้วยเหตุนี้นะครับออนเนสเนี่ยจึงถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายและหลังจากนั้นนะครับเซมิรามิสเนี่ยก็ได้เป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ เซมิรามิสเนี่ยจึงได้แต่งงานกับเขานะครับและกลายเป็นราชินี ภายหลังจากการแต่งงานไม่กี่วันนะครับเซมิรามิสเนี่ยได้ฆ่ากษัตริย์ด้วยยาพิษและได้ครองราชสมบัติในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในอีกหลายปีต่อมาการฆาตกรรมของเธอนะครับถือว่าเป็นการฆาตกรรมด้วยยาพิษที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ตัวตนจริงของเธอนะครับปรากฏตัวอยู่ในดินแดนแห่งชาวเปอร์เซีย อาร์เมเนีย และกรีก เธอมีอีกชื่อในภาษาซีเรียว่าซามูรามัส ภรรยาของชาวแซมซีอาดาสที่ 5 นะครับผม กษัตริย์แห่งแอสซีเรียเนี่ยหลังจากที่เขาได้ตายจากไป ซามูรามัสเนี่ยก็ได้สำเร็จราชการแทนอยู่ในช่วงปี 811 ถึง 806 ก่อนคริสตศักราชนะครับเพื่อลูกชายของเธออาดาสนีนารีที่ 3 นั่นเอง เธอได้ปกครองพื้นที่อันกว้างขวางของจักรพรรดินีโอแอสซีเรียน ที่ครอบคลุมตั้งแต่ภูเขาคอคาซัสในตอนเหนือจนไปถึงดินแดนของที่ราบสูงอาราเบียนในตอนใต้ และในดินแดนอิหร่านตะวันตกและฝั่งตะวันตกของไซปรัสอีกด้วยนะครับ ในตำนานของเซมิรามิสนะครับแบ่งออกเป็น2เรื่องใหญ่ๆที่โด่งดัง นั่นก็คือตำนานของดิโอโดรัสชิกุลัสนะครับผมและตำนานของเธอนะครับของชาวอาร์เมเนียสำหรับตามตำนานของดิโอโดรัสแล้วเนี่ย เซมิรามิสนะครับเป็นลูกของเทพีครึ่งคนครึ่งปลานามว่าเดอเคโตและ แอสคารอนในแอสซีเรีย เดอเคโตได้ทอดทิ้งเธอตั้งแต่เกิดที่ริมแม่น้ำจนกระทั่งนะครับมีนกพิราบตัวหนึ่งนะครับบินผ่านมาก็เลี้ยงดูเธอนะครับจนกระทั่งซิมมัสเนี่ยคนเลี้ยงแกะของวังหลวงก็ได้พบตัวเธอเข้านะครับแล้วก็ได้รับเลี้ยงดูเธอต่อ เซมิรามิสเนี่ยได้แต่งงานกับออเนสหรือว่าเมโนเนสหนึ่งในแม่ทัพของไนนัส ไนนัสเนี่ยได้หลงไหลในความกล้าหาญของเธอจากการยึดครองแบกตานะครับผมเขาได้บังคับให้ออเนสนะครับนำเธอมาให้เขานะครับ เพื่อที่จะได้นะครับยกโซนาเน่เนี่ยลูกสาวของเขาเนี่ยให้เป็นภรรยาแก่เขาแทน เมื่อออเนสเนี่ยปฏิเสธข้อตกลงของไนนัส ไนนัสเนี่ยจึงขู่ว่าเขาจะดึงตาของเขาออกมาถ้าเขาไม่ยอมตกลงออเนสเนี่ยผู้ไร้ซึ่งความกลัวก็ได้ปฏิเสธไปแต่แล้วความรักของพวกเขาเนี่ยก็ได้ถึงเคราะห์นะครับผมออเนสเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วก็ได้ผูกคอตายจากโลกใบนี้ไป ทิ้งให้เซมิรามิสนะครับได้แต่งงานกับไนนัสเซมิรามิสเนี่ยและไนนัสเนี่ยมีลูกชายที่มีชื่อว่าไนนิสหลังจากกษัตริย์ไนนัสครอบครองแผ่นดินทั้งในเอเชียซึ่งประกอบด้วยแผ่นดินของชาวแบกตาที่ออนเนสเนี่ยเคยอาศัยอยู่ เขาก็ได้แผลที่ร้ายกาจสาหัสมาจากการถูกลูกธนูยิงใส่เซมิรามิสนะครับได้ปลอมตัวเป็นลูกชายของเธอและหลอกเหล่ากองทัพของไนนัสนะครับเพื่อทำตามคำแนะนำของเธอ เพราะยังไงนะพวกทหารก็นับถือลูกของกษัตริย์คนต่อไปอยู่แล้ว เธอได้แอบวางยาพิษเพื่อหวังฆ่าไนนัส หลังจากการตายของไนนัสเนี่ยเธอก็ได้ครองราชย์ต่อเป็นเวลา 42 ปีและได้พิชิตแผ่นดินมากมายในเอเชีย เซมิรามิสเนี่ยได้ฟื้นฟูแล้วก็บูรณะบาบิโลนนะครับโบราณขึ้นมาใหม่ และได้ปกครองมันด้วยกำแพงอิฐสูงขนาดใหญ่ที่รอบล้อมทั่วทั้งตัวเมือง จากนั้นนะครับเธอก็ได้สร้างพระราชวังอีกหลายแห่งในเปอร์เซีย เช่นนะครับเอ็กบาทานาไม่ใช่แค่ตัวแผ่นดินเอเชียเท่านั้นนะครับที่เธอครอบครองแต่เธอก็ได้กินพื้นที่ไปถึงแอฟริกา เธอได้ปกครองลิเบียและเอธิโอเปีย เป็นหนึ่งในจักรวรรดิอีกด้วยนะครับ เซมิรามิสได้เข้าร่วมสงครามกับกษัตริย์สตาโบเดส แห่งอินเดียด้วยฝีมือของเธอ เธอสามารถสร้างกองทัพช้างปลอมเพื่อหลอกลวงทหารอินเดีย ที่เป็นความสำเร็จแรกของเธอ และหลังจากนั้นนะครับเธอได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของกองทัพของเธอและได้ถอยกลับไปยังตะวันตกของสินธุนะครับผมสำหรับในตำนานของชาวอาร์เมเนียแล้วเนี่ยเซมิรามิสถือเป็นตัวขัดแย้งในครอบครัว และเธอเป็นผู้หญิงที่ชั่วช้า ในตอนเกิดของเธอเนี่ยเธอที่หายไปจากโลกใบนี้เนี่ยเธอก็ได้ปรากฏตัวในรูปของเทพธิดา ลูกสาวของเทพีเงือกอาตากาติส และตัวของเธอนะครับก็ถูกเชื่อมด้วยเหล่านกพิราบของอิชทาล เซมิรามิสเนี่ยได้ยินเรื่องราวของกษัตริย์แห่งอาร์เมเนียนามว่าอาราผู้งดงาม เธอได้สนใจในตัวเขาเป็นอย่างมากเนี่ยเซมิรามิสเนี่ยได้หลงรักในความแข็งแกร่งของอารา และพยายามหาทางครอบครองเขาให้ได้ เธอได้ขอแต่งงานกับอาราแต่ว่าเขาปฏิเสธนะครับ หลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้เข้ารวบรวมกองทัพของแอสซีเรียเข้ามาประชันหน้ากับอาร์เมเนียระหว่างการต่อสู้นะครับอาราได้ถูกสังหารโดยเซมิรามิส เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามที่ยืดเยื้อต่อไปเนี่ยเซมิรามิสเนี่ยได้นำร่างของเขานะครับมาสวดมนต์ภาวนาให้เทพเจ้ารับตัวของเขาไป เมื่อชาวไอเมเนียเนี่ยพยายามแก้แค้นให้กับกษัตริย์ของพวกเขาเนี่ยเธอได้ปลอมตัวเป็นอาราและได้กระจายข่าวพระเจ้าปล่อยออกมาว่า อารากลับมาแล้ว สงครามก็จบแล้ว แม้ว่าจะมีตำนานมากมายเล่ากันต่อมา พวกเขาก็ยอมรับว่ายังไงอาราก็ไม่มีวันกลับคืนมาแล้ว เซมิรามิสเป็นคนที่รื่นเริงเมื่อพบกับความหรูหรา หน้าตาของเธอดูสวยงามจนเป็นที่ชอบของคนหลายๆคน จากการที่เธอนับถูกทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก เธอมักจะดูถูกดูแคลนแม่ของเธอเสมอ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เธอก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกๆคนเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่แม่ที่ดีได้เหมือนกัน เธอมักจะหลงใหลในผู้ชายที่อ่อนแอ เธอเป็นคนที่ไม่มีวันแสดงความกตัญญูให้แม่ของเธอได้เห็น แม้จะมีสายเลือดของเทพไหลเวียนอยู่ในตัวของเธอก็ตาม ความสามารถเฉพาะคลาส การสร้างความสับสน Present Concealment ระดับ C บวก สามารถซ่อนตัวตนของเธอได้ในฐานะ Servant เหมาะสำหรับการสอดแนม ค่าความสามารถจะลดต่ำลงเมื่อเริ่มการโจมตี แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การใช้พิษนั้นถือว่าไม่นับ การสร้างอาณาเขต Territory Creation ระดับ EX สามารถสร้างอาณาเขตขนาดใหญ่ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองในฐานะ Servant เซมิรามิสนะครับสามารถรวบรวมวัสดุต่างๆ เพื่อสร้างเป็นสวนลอยฟ้าได้ หรืออาจจะใหญ่ถึงขั้นวิหารก็ได้ การสร้างอุปกรณ์ Item Creation ระดับ C สามารถสร้างอุปกรณ์ต่างๆ จากการใช้พลังเวทได้ เซมิรามิสสามารถปรุงได้แต่ยาพิษเท่านั้น เธอไม่สามารถสร้างเครื่องมืออื่นได้ ความสามารถเฉพาะตัวสัตว์อัญเชิญนกพิราบระดับ D สามารถใช้ประโยชน์จากนกพิราบได้ เธอสามารถควบคุมนกพิราบได้โดยไม่ต้องทำคำสัญญา เนื่องจากในอดีตนะครับเธอถูกเลี้ยงดูโดยนกพิราบ เธอจึงสามารถอัญเชิญมันมาได้ การอัญเชิญแบบควบคู่ Dual Summon ระดับ B เซมิรามิสนะครับสามารถปรากฏตัวได้ทั้งคลาส Assassin และ Caster เป็นลักษณะที่หาได้ยาก พบใน Servant เพียงไม่กี่ตนเท่านั้น ความเป็นเทพ Divinity ระดับ 4 เซมิรามิสนะครับเป็นลูกของเทพีเงือกทำให้เธอนะครับมีเชื้อสายของเทพเจ้า สมบัติวีรชนที่ครอบครอง จงลอยขึ้นมาสวงแห่งสวรรค์ที่มนุษย์ไม่มีวันสัมผัสสวนลอยฟ้าแห่งบาบิโลน จนกลายเป็นฝุ่นผงไปซะ Hanging Garden of Babylon สวนลอยฟ้าแห่งบาบิโลนนะครับ ส่วนกลางอากาศแห่งความทะนงประเภทต่อต้านโลกระดับ EX ส่วนลอยฟ้าแห่งบาบิโลนนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยเซมิรามิสไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างของมันเลย เซมิรามิสเนี่ยเป็นแค่คนที่คอยบูรณะแล้วก็ปรับปรุงมัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มักจะมีคนเข้าใจผิดอยู่หลายคนว่าเธอเป็นผู้สร้างทำให้สวนลอยฟ้าแห่งนี้นะครับเป็นโฮกุของเธอ เนื่องจากโฮกุนี้นะครับคือความทะนง เงื่อนไขในการทำงานของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยากหน่อย มันจำเป็นต้องรวบรวมดินและหินจำนวนมากจากซากปรักหักพังใกล้เคียง ในแบกแดดแห่งอิรักนะครับผม ต้องใช้เวลาในการสร้างประมาณ 3 วัน ตามชื่อของโฮกุนะครับมันเป็นป้อมปราการลอยฟ้า มันทำให้ความสามารถของเซมิรามิสเพิ่มขึ้นนะครับ ชิกุระอุซูมสุราแห่งราชาจอมหยิ่งทะนงประเภทต่อต้านกองทัพระดับ B บวก โฮกุนะครับที่สามารถเรียกได้เฉพาะตอนที่อยู่บนบัลลังก์ของสวนลอยฟ้าแห่งบาบิโลน สิ่งแวดล้อมแล้วก็อากาศรอบข้างและเวทมนต์ของเธอทุกอย่างของเธอล้วนเต็มไปด้วยพิษ อีกทั้งยังสามารถเรียกบางส่วนของมังกรพิษออกมา มังกรพิษบาซูมได้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งบาซูมนะครับเป็นหนึ่งในลูกของเทียแมท เมื่อโฮกุเริ่มใช้งานเนี่ยสำหรับวีรชนที่มีตำนานเล่ากันว่าพิษไม่เป็นผลเนี่ยจะสามารถต้านทานพิษได้ แต่เมื่อมีตำนานเล่ากันว่าพวกที่เขาตายเพราะยาพิษเนี่ยความเสียหายนะครับจะทวีคูณเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยก็ว่าได้ Semiramis เนี่ยสามารถเลือกชนิดของยาพิษได้ตามใจชอบอีกด้วย นอกจากนี้ถ้าเธอไม่มีสวนลอยฟ้าเป็นโฮกุ เธอจะสามารถใช้ความสามารถนี้ได้โดยไม่ต้องอยู่ในสวนลอยฟ้าอีกด้วยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติวีรชนของเซมิรามิสนะครับผม Assassin ผู้ใช้เวทนะครับ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งมากนะครับผมเป็นได้ทั้ง caster แล้วก็เป็นได้ทั้ง Assassin แล้วก็เป็นคนที่สวยมากๆแล้วก็หน้าอกนี่ค่อนข้างที่จะบึ้มเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นตัวละครน้ำขวัญใจหลายๆคนนะครับผมในของ Fate Apocrypha เนาะก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์ของเพจ KokowaTrans ด้วยนะครับผมสำหรับการแปลข้อมูลดีๆแบบนี้ไปให้นะครับผมแล้วใครที่ชอบนะครับอยากให้ผมทำตัวละครตัวอะไรต่อไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับโย่